ต่อมามาดูวิธีลบแอดมิน ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ในเครื่องจะมีแอดมินได้ 9 คน เราต้องการลบระดับที่เท่าไหร่ แต่เราต้องจำได้ด้วยว่ารหัสแอดมินคนนั้นระดับที่เท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นเลย
Input unlock information.
แตะหน้าจอนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยม
Input administration information.
นะครับใส่รหัสแอดมิน ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Press 1 for administrator setting.
ครับผม
Press 2 for user setting.
1 คือแอดมินไปที่ 1นะครับผม
Press 1 to add administrator. Press 2 to add Face ID.
3 delete admin
Press 3 to. Please enter the number and confirm by pound.
เขาให้เราใส่ลำดับที่เราต้องการลบนะครับผมใส่ไป 0 0 2 นะครับ เป็นนิ้วมือตามด้วยสี่เหลี่ยม
Successful.
successful นะครับ ผมต้องการลบใบหน้า
Please enter the number and confirm by pound.
นะครับ ผมก็ใส่ไป 004 ใบหน้าผมแอดไปลำดับที่ 004 ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Successful.
successful นะครับ ตอนนี้จะเหลือแค่ การ์ดกับรหัสแรก
Please enter the number and confirm by pound.
ทีนี้จบแล้วผมกดดอกจันออก
Press 1. Press 1.
กดจนหน้าจอดับไปนะครับ ทีนี้เรามา test ดูว่า เราจะเปิดด้วยนิ้วมือที่ add ไว้ได้ไหมเพราะลบไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
Locked. Failed.
fail นะครับ ก็คือเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ใบหน้า แต่หน้าจอ
Input unlock information.
ใบหน้าไม่อ่านแล้วนะครับ โดนลบไปแล้ว ทีนี้เปิดด้วยการ์ดที่ยังไม่โดนลบนะครับ
Please.
ได้นะครับ นี่คือวิธีลบแอดมินนะครับ
Unlocked.
ไม่ว่าจะเป็นแอดมินใบหน้าแอดมินนิ้วมือแอดมินรหัสแอดมินการ์ดนะครับผมนี่คือวิธีลบนะครับ